ครับผมวันนี้เรา มาดูการ wiring สายไฟนะครับ แปดห้าศูนย์ เครื่องธรรมดานะครับ จะทำเป็นเครื่อง turbo t5 นะฮะขั้นตอนในการทำการ wiring นะฮะดูของเดิมนะครับ มันจะเป็นช่อง อี ซี ยู สามกล่องนะฮะ เราจะตัด ออกนะครับให้เหลืออย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็นำซ็อกเก็ตของใหม่นะฮะก็คือเป็นระบบ สองกล่องนะฮะมาแล้วก็ อย่างที่เห็นครับเราจะจ้ำสายไฟเข้าไป ให้เป็นระบบของ ที ไฟ นะฮะ ซึ่งตัวรถเป็น แปดห้าศูนย์ นะครับ ปี เก้าสี่ ซึ่งระบบสายไฟ ขั้นตอนนี้ไม่มีใครทำนะครับในประเทศไทยเราจะลองทำดูว่าอ่ามันจะ work ไหม อ่าครับอันดับแรกนะครับ คือการเตรียมสีของสายไฟครับเราสังเกตได้ครับว่า สายไฟสีจะไม่เหมือนกันนะฮะ สีสายไฟนะครับสังเกตนะครับว่ามันไม่เหมือนกัน อ่าครับ ปลั๊กซ็อกเก็ตต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการ wiring ของช่างนะครับว่า อ่าจะเข้าใจยังไงอ่าผมจะอธิบายขากล่องของ อี ซี ยู แล้วกันนะฮะ อ่าอันดับแรก ของ อี ซี ยู นะฮะมันจะมีตัวเลขเขียนนะครับ อ่าเขียนบอกไว้ที่ตัวซ็อกเก็ตนะครับ เราตั้งหน้ากล่องขึ้นนะครับ อ่า ด้านกล่องเกียร์เขาเรียกว่ากล่อง A นะครับด้านกล่องเครื่องเขาเรียกว่ากล่อง B ครับ ด้านขาบนนะครับเราสังเกตขาบนนะครับ อันนี้คือแถว A แถวกลางคือแถว B แล้วก็เป็นแถว C นะครับ อ่าเรามาดูจากแถว A กันนะฮะ ตัวปลั๊กแรกเนี่ยครับเป็นปลั๊ก โอ บี ดี นะครับเป็น อ่าตัวส่งสัญญาณของเกียร์อัตโนมัตินะครับ อ่าครับผม ส่วน สาม สี่นะครับคือปลั๊กว่างนะครับอ่าไอตัวรถรุ่นนี้จะไม่มี แล้วก็กระโดดไปขาที่ห้า ตัวขาที่ห้านี้จะเป็นตัวรอบพันเกียร์ขึ้นมานะครับ อ่าครับดูนะฮะว่าปลั๊กมันจะมีไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เราข้ามมา ขานี่นะครับสิบเอ็ดนะฮะ ตัวสิบเอ็ดเนี่ยเราจะไม่ใช้งานนะฮะ เป็นปลั๊กสีขาว สีขาวคืออ่าของประเทศนอกเนี่ยจะมีระบบอ่า winter นะฮะ winter จะใช้หนึ่งสองเส้นนะฮะแต่ว่า ของบ้านเรามันมีแค่เส้นเดียวเพราะฉะนั้นเราจะต่อแค่เส้นเดียวนะฮะเราจะไม่ใช้ตัวเส้นสีขาว แล้วก็มาดูแถว B กันนะฮะ ตัวแถว B ก็ปลั๊กแรกนี่เป็นตัวพันกับกล่อง อี ซี ยู นะฮะมันจะพ่วงกัน อ่าฮะ มันจะพ่วงพันกล่องนะครับ ก็คืออ่าเวลารถวิ่งครับ สัญญาณรอบ